สี่สอแห่งความเป็นเจ้าของอิมมานูเอล พี่น้องที่รักครับคำว่าพระเจ้าเนี่ยประกอบด้วยคำว่าพระ กับคำว่าเจ้า พระเนี่ยแปลว่าผู้ที่มีคุณ แต่ไม่มีฤทธิ์ เจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่มีฤทธิ์แต่ไม่มีคุณ คำว่าพระเจ้าเนี่ยแปลว่าผู้ที่มีทั้งฤทธิ์และผู้ที่มีทั้งคุณ แต่คุณลักษณะของความเป็นคุณนั้นหมายถึงคุณความดี คุณลักษณะของความเป็นเจ้าหมายถึงคุณสมบัติของฤทธิเดช ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันในข้อพระคัมภีร์ใน Isaiah บทที่เก้าข้อที่หก ซึ่งสื่อให้เห็นถึงสี่สอซึ่งชี้ถึงความเป็นเจ้า โอเค ทั้งหมดของพระองค์ในพระคัมภีร์แค่ข้อเดียว ซึ่งปรากฏในช่วงคริสต์มาส ถ้าพี่น้องจะดูเนี่ยพี่น้องจะได้เข้าใจอย่างชัดเจนว่าทำไม อิมมานูเอลถึงเป็นผู้ที่เราสามารถไว้วางใจได้ วันนี้เราจะดูใน Isaiah บทที่เก้าข้อหก ถ้าพี่น้องดูได้ถึงแค่นี้ ให้พี่น้องไปดูต่อในช่องใน YouTube เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ หรือ ในหน้าเฟซของผมที่ Facebook หรือที่เม้นแรก